โห ทำงานขนาดเนี้ยรวยแล้วมั้ง ขนาดปิดเทอมยังจะทำงานอยู่อีก
มีเวลาว่างก็ทำไปเถอะมึง มันดีต่อตัวเราทั้งนั้นแหละ
อืม ทำอะไรอยู่อ่ะไหนดูหน่อยสิ อืม เฮ้ย โห แรงว่ะ
อะไรแรงอ่ะ
คนคอมเมนต์รูปมึงอะแรงมาก
ช่างเขาเถอะมึง เราห้ามความคิดใครไม่ได้หรอก
มึงทนได้ไงวะ ถ้ามีคนมาว่ากูแบบนี้นะ กูจะด่าคืนให้ยับเลย
ไม่เห็นต้องตอบโต้อะไรเลย ถ้าเราเข้าใจว่าทุกคนบนโลกมีข้อบกพร่องหมด ไม่มีใครสมบูรณ์แบบได้100%นะมึง ถ้าเราเห็นคุณค่าของตัวเองมากพอ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาคำพูดพวกนั้นมาทำร้ายจิตใจของเราเลย
โห แม่พาเลยว่ะ
อืม
เฮ้ย เกรดออกแล้วว่ะมึง ไหนไหนดูดิ ของมึงได้เท่าไหร่
โห มีบีมาตัวหนึ่งว่ะมึง
โห ได้เยอะกว่ากูอีกอะ เอาเกรดไปฟาดหน้าไอ้พวกที่ด่ามึงไปเลย
ไม่เห็นต้องทำแบบนั้นเลย เรารู้ตัวเองดี ไม่จำเป็นต้องตอบโต้อะไรใครหรอกมึง สุดท้ายมันก็เป็นแค่คำพูดที่ออกจากปากของคนที่ไม่ได้รู้จักเราดีพอแค่นั้นเอง
เห็นไหมคะ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ตัวหนังสือนั่นแหละ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองทั้งหมด คำพูดก็เหมือนดาบสองคมอยู่ที่เราจะเก็บมาคิดหรือว่าใช้มันยังไง